ดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กันใน map Blox Fruits กันเหมือนเดิมนะครับ คนโอเคเดี๋ยวผมปรับ มุมกล้องก่อน มุมกล้องไว้ตรงนี้โอเค มาอยู่กันใน map Blox Fruits เหมือนเดิมนะครับอ่ะ วันนี้ผมก็เทพขึ้นแล้วนะครับผมเวลหนึ่งร้อยแล้วครับทุกคน ผมมีเวลถึงหนึ่งร้อยนะทุกคน แล้ว status ไอ้พวก status ไอ้พวกเนี้ยผมก็ขึ้นร้อย หลายอันแล้วนะแต่มันก็ยังมีแค่บางอันที่มันยังสิบยังเก้าอยู่นะทุกคน แล้วผมได้ไปซื้อผลปีศาจอันใหม่ไปด้วยผลปีศาจสุดเทพเทพเทพในเรื่องแต่กากในเกมนะทุกคน นี่ นี่เฟรมของ เอสมาคีใช่ไหมจำไม่ค่อยได้นะไม่ค่อยได้ดู ผมก็รู้จักแค่บางส่วนผมก็รู้แค่บางส่วนในเรื่องนะทุกคนรู้แค่ว่าลูฟี่เป็นพระเอกอะเออ หยอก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 ล้อเล่นทุกคน ผมก็ดูอยู่นะแต่ผมก็ไม่ได้ดูบ่อยขนาดนั้นนะ ผมไม่ได้ชอบดูวันพีซนะและนี่ skill สามอะทุกคน skill สามจะ lag ๆหน่อยนะเพราะมันโหดมาก นี่เออเนี่ยมันจะ lag ๆหน่อยเพราะว่ามัน โคตรโหดอะ skill สาม แล้วทุกคนยังจำได้ไหมในคลิปเก่าอะทุกคน ไอ้ลิงนั่นน่ะมันฆ่าผมใช่ไหม มันทำให้ผมได้รับความอัปยศนะทุกคน ผมจะไปล้างแค้นมันด้วยผลปีศาจเฟรมครับทุกคนด้วยผลเฟรม ล้างแค้นมันด้วยผลเฟรม นี่แล้วมันสามารถบินได้นะทุกคนแต่บังคับยากหน่อยนะ เดี๋ยวลงตรงนั้นก่อนเดี๋ยวพักก่อนพักก่อนเดี๋ยว เดี๋ยว skill หลุดอีก skill มันชอบหลุดนะ skill เนี้ย บินอยู่ดีๆบางครั้งตกกลางอากาศก็มีนะตายตายเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหา ทางก่อนมันอยู่ทางไหนไว้ เกาะโอเค เดี๋ยวขอให้ skill มันหยุด cooldown ก่อน โอ้ยมันเฮ้ยโอ้ยตกน้ำโอ้เอ้า <laughs> ตกน้ำ โอ้ยมันค้างอ่ะ มาละทุกคนโอเคไปละ ผมจะไปล้างแค้นไอ้ลิงอ้วนนั่นนะทุกคน อืมและคลิปที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานเออแล้วก็ไอ้เรื่องวันพันแมนเนี่ย ที่บอกขอให้ผม cast เกมวันพัน ก็ขออภัยด้วยนะครับคือวันพันแมนเนี่ยผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกจริงๆนะทุกคน ผมคิดว่าเดี๋ยวจะเก็บเศษตัวละคร เอส เอส อาร์ ตัวอื่นเนี่ยมาใช้นะครับแล้วก็เอามาทำคลิป ปั้นตัวละคร เอส เอส อาร์ ให้ถึงให้มีพลัง สองหมื่น สามหมื่น ภายในวันเดียวอ่ะเอออะไรแบบนี้ โอเคไอ้ลิงมันอยู่เกาะนู้นนะเดี๋ยวผมไปรับ quest ก่อนดีกว่าเดี๋ยว เก็บตังค์ไปด้วยไงเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์ เสียเงินเสียเงินค่า ซื้อ ผลเฟรมของเอสมาราคีไปหมดละ แต่พลังผมก็ยังเป็นขี้กากขี้เกลือนะ คนอื่นเขามีเลเวลเป็นพันนะผมมีเลเวลแค่ร้อยเดียวอะ แต่ถ้าเทียบกับมือใหม่มันเยอะมากเลยนะ สำหรับผมเมื่อก่อนนี่คือสามร้อยสี่ร้อยนี่คือโหดแล้วนะทุกคน มันอยู่ไหนเอาโดนฆ่าไปแล้วเหรอ <laughs> ไอ้ลิงกากเอ้ยโดนฆ่าไปแล้ว เดี๋ยวฆ่าลิงแถวนี้รอดีกว่า มันกดไม่ติดแล้ว ตายไปซะ skill โหดมาก skill โหดมากเลยครับทุกคน ชึบระเบิดไปซะ เงี้ยเงี้ยเงี้ย ขำอะไรของกูวะ เดี๋ยว ทำไมมันหาไม่เจออะเดี๋ยวผมไปตีบอสเกาะอื่นก่อนดีกว่าทุกคน เดี๋ยวขับเรือไปดีกว่า รู้สึกว่าไม่ค่อยไว้ใจไอ้ skill เนี่ย ไม่ค่อยไว้ใจ skill นี้สักเท่าไหร่เดี๋ยว ขับเรือปลาดีกว่า โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าก็แล้วกันนะทุกคน โอเค อันนี้ก็เป็น part แรกนะ เดี๋ยวรอ part สองนะครับทุกคน part สองก็จะไปฆ่าบอสบาร์กี้ทุกคน คลิปแรก part แรกก็จะสั้นหน่อยนะ โอเคแค่นี้แหละ จบ บ๊ายบาย